เอ๊ะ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 ผมว่าการ buff เนี่ยมันเริ่มจะส่งผลแล้วนะผมว่าผมว่าเริ่มแล้วนะฮะผมว่าเรา buff เลยดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ wave ห้าแปดแล้วนะฮะทุกอย่างยังค่อนข้างสูสีนะฮะค่อยๆ buff ไปเรื่อยๆฮะชนะแล้วได้แล้วครับไม่ได้อะไรเลยครับน้อง <laughs> ที่ผายก็ได้คลิปไงฮะจะแพ้หรือจะชนะก็ได้คลิปเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะโคตรดีอยากเห็น buff หลุดฮะเอ้ย buff หลุดก็เฮี้ยหน่อยนะครับน้องพี่แม่งโคตรเฟี้ยวถึงแม้พี่จะเพิ่ง buff วนเป็นมาเมื่อไม่นานนี่ก็เถอะนะฮะถึงแม้ว่าพี่อาจจะ buff วนสู้ step น้องเขาไม่ได้นะครับพี่ว่าพี่เฟี้ยวพอว่ะครับเออ damage พี่เนี่ยเรียกได้ว่าไว้ใจไว้ใจพี่ได้เลยเรื่อง damage เนี่ยนะอ่าเดี๋ยวรอดูกันเลยน้องว่าใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้ wave หกสิบแล้วฮะใกล้แล้วผมว่าใกล้ late แล้วนะฮะลอง no skip ดิเล่นเป็นชั่วโมงโหมึงเกินมึงจะเอาติดบอร์ดไอ้สัตว์ไอ้เอ้ยเล่นแบบสองสองมันมีติดบอร์ดปะวะ buff หลุดเดี๋ยวได้เห็นนะครับเอ้ยผมต้องไม่ buff หลุดดิวะแม่งเอ้ยอัดคลิปแล้วจะทำให้ผมตื่นเต้นจนผมลืม buff buff หลุดเนี่ยคุณคิดว่าผมจะพลาดอะไรแบบนั้นเหรอวะมอเริ่มหลุดมาแล้วฮะเอ้ยแต่มอเราแม่งภาษีดีกว่าเฮ้ยเขาหลุดไกลกว่าเราเฮ้ยผมว่าแม่งทรงแม่งเริ่มมาแล้วเกมกำลังจะเริ่มสนุกแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆ buff ไปฮะตอนนี้หน้าที่ของกูมีแค่ buff อย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผม buff ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมต้องขาย unit ตังแล้วก็มาวางเอ่อมาดาระอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะผมไม่งั้นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแย่เอานะฮะเออเดี๋ยวกูขายเลยแล้วกันอ่ะกูขายตัวนี้อ่ะโอเคแล้วก็มาดู buff ต่อ buff กดยางโอเคเดี๋ยวรอกูรอกูไม่รีบไอ้สัตว์ <laughs> กูไม่รีบกูไม่รีบกูไม่รีบมาอ่ะกด buff ไปตัวนี้จะนานหน่อยเออมีเวลามีเวลาเพราะฉะนั้นเราก็จะวางนี่เลยมาดาระอีกตัวหนึ่งไปเลยลูก up เต็ม Let's go ฮะ Let's go ตอนนี้เราจะเริ่มเสียเปรียบเขาแล้วนะครับเพราะเราต้องขาย unit ตังทุกๆครั้งที่เราจะลงมาดาระตัวต่อไปนะครับตัวเอ่อของน้องคนนี้เขาอาจจะวางมาดาระแซงเราได้นะครับแต่ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาว่ะมาดาระผมแม่ง damage โคตรเข้มโคตรตึงผมไม่กลัวอยู่แล้ว wave หกสี่นะครับตอนนี้ ทุกอย่างฮะเริ่มตึงแล้วผมเฮ้ยแต่ว่าเขาก็จัดการมอนได้ดีเหมือนกันว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วกูว่า buff หลุดแล้วเนี่ยเนี่ยแม่งเอ้ยกดในจังหวะที่มันยังไม่หายเลยเฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันยังพอๆกันแหละไม่ได้แล้วผมต้องรอผมต้องรอว่ะสัตว์ผมต้องรอละชิบหายแล้ว buff หลุดครับ buff หลุด <laughs> แม่ง buff หลุดจริงว่ะเหี้ยมัวพูดมากแพ้ซะบ้างเนี่ยเอาแล้วเหมือนจะสนุกแล้วฮะตอนนี้เกม buff หลุดทำตึงว่ะลิกลิก buff หลุดอย่างนั้นเหรอโอ้โหมามุงไอสัตว์มามุงมามุงโอ้โหแล้วแม่ง buff แม่งนานด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยลิกจะแพ้เพราะลิกไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยมึงอย่านอนทับดิสัตว์โอ้โหเด็กแม่งปวดเต็มที่เลยเหี้ยโอ้ยน้ำตากูจะไหลเวนเคถ้าตัวนี้ buff ได้กูต้องรีบ buff แล้วนะฮะไม่งั้นมอมันจะเริ่มหลุดแต่ผมว่ายังมันยังไหวอยู่แหละคิดว่านะเออถ้าตัวนี้ buff ได้ผมก็รีบ buff เลยอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ้าวมึงมึงมึงเดินบังกูแบนไอ้สัตว์ อยากโดนแบนไหมสัตว์อยากโดนแบนเปล่า อยากโดนแบนจากเซิร์ฟกูเปล่าไอสัตว์ เออมาดิกูยังกูยังกุมบังเหียนอำนาจอยู่นะเว้ยเออคุณคุณคุณจะเล่นลิ้นตุกติกกับผมไม่ได้นะคุณจะเล่นลิ้นตุกตุกติกกับผมไม่ได้นะยึดอำนาจมาเนี่ยผมก็ต้องใช้อำนาจผมไม่คุ้มดิวะเดี๋ยวผมว่าผมขาย unit ตังตัวหนึ่งเลยดีกว่าเพราะว่าเราจะลงมาดาระอีกตัวหนึ่งเพื่อมันจะได้ damage จะได้เยอะๆอืมตอนนี้เราจะได้มีหน้าที่แค่อัพมาดาระอย่างเดียวนะครับผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านะเออตอนนี้มอนเริ่มหลุดพอๆแล้วฮะตอนนี้มอนเริ่มหลุดพอๆกันแล้วสถานการณ์ฮะผมไม่รู้ใครตึงกว่าใครไม่รู้แต่ตอนนี้กู buff อยู่ฮะน้องเออเราหลุดมาประมาณตรงนี้เอ้ยมันก็พอๆกันนะผมว่ามันพอๆกันนะเว้ยคือไม่รู้เลยว่าใครจะชนะเว้ยตอนเนี้ยเออคือแบบว่าตอนนี้ก็คือต้องนั่งรอลุ้นรอ buff ตอนนี้ผมยืนนิ่งแล้วนะว่าผม buff อย่างเดียวนะ <laughs> buff อย่างเดียวฮะ ติ๋มอะตอนนี้ติ๋มติ๋มจัดเออเดี๋ยวเราอัพเออมาดาระตัวไหนวะเนี่ยอ่าตัวนี้โอเคโอเคตอนนี้เหลือแค่ขั้นท้ายอย่างเดียวแล้วนะฮะอ่ามามาเฮ้ยผมว่ามอนเขาไปไกลกว่าผมว่ะนิดนึงนิดนึงผมว่าเขาไกลกว่าผมว่ะ ผมว่าตอนนี้กูเหี้ย buff จะหลุดอีกเหี้ยอย่าเพิ่งพูดมากนี่เนี่ยผมพอลาเวลาจะพากไงคือน้องมึงต้องเข้าใจด้วยว่า กูพากอะกูเสียเปรียบไอสัตว์คือพากไปด้วยแล้วมานั่ง buff ไปด้วยเดี๋ยวโอ้โหการ buff นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แม่งทรมานจิตใจกูมากเลยนะเพราะแม่งคือแบบเวลาแม่งทำแม่งต้องดีอะทำแม่งต้องแบบดีจัดๆอะไม่งั้นแม่งก็เละอะเข้าใจป่ะเออหยุดไม่ได้วะอ้าวหยุดไม่ได้คืออะไรอะหยุดไม่ได้คืออะไรอะอาการมันเป็นยังไงวะน้องจะถอนตัวตอนนี้ยังไม่สายไปนะครับน้องอันแอบมีเดินผ่านไอสัตว์เดินผ่านเฮ้ยผมว่ามอนเขาไปไกลกว่าเราเอ้ยไม่ว่ะมอนเราก็หลุดมาตัวหนึ่งเหมือนกันนี่ว่ะผมว่าตอนนี้ผมเริ่มตึงแล้วไอ้ที่นี่จะมายืนนิ่งวะเอ้ามึง buff หลุดเหรออ้าวทีมกูก็ buff หลุดว่ะชิบหายแล้วนะฮะผมว่ามันไม่ได้วัดกันที่ damage ใครมากกว่ากันนะผมว่าใครแม่ง buff พลาดบ่อยกว่ากันมากกว่านะฮะดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> พี่มอนไม่โดนหยุดเวลามันจะไม่โดนได้ไงอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูต่อให้ว่าทีมกูไม่หยุดเวลาแล้วเพราะทีมกูก็ไม่ได้หยุดอยู่แล้วเออทีมกูไม่ได้อยู่แล้วทีมกู buff อย่างเดียวทำไมอ่ะเฮ้ยทีมผมแม่งเฟี้ยวผมแม่งเฟี้ยวตัดอ่ะทำไมอ่ะครับพี่ผมแม่งโคตรเฟี้ยวครับเอ้ยแต่มอนกูก็หลุดมาแล้วเหมือนกันนี่หว่าชิบหายแล้วตอนนี้ wave เจ็ดสิบสองนะครับไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เดินป่วนไม่คือกูอ่ะไม่มีทาง buff พลาดหรอกถ้ากูไม่มัวพูดแล้วก็มองทางอื่นนะตอนเนี้ยแพ้บ้าคือกูอ่ะพลาดเพราะกูมองทางอื่นเว้ยเออมันก็เลยพลาด buff ป้าบเข้าไปต่อเนี่ยฮะตอนนี้เฮ้ยมอนเฮ้ยเราได้เปรียบเฮ้ยเขาแพ้แล้วเนี่ยเขาแพ้แล้วฮะเฮ้ยคุณทำเป็นเล่นไปดิระดับผมอ่ะมันไม่มีแพ้อยู่แล้วไงเฮ้ยแต่มอนกูมันก็วิ่งมาเร็วเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ย กูเริ่มเสียวว่ะเอาตรงๆเลยกูก็เริ่มเสียวเหมือนกันแหละพี่พี่มาดาราของกูก็ทำกูตึงเหมือนกันนะตอนเนี้ยโอเคเรา buff ต่ออ่ะเชื่อเอ้ยอันนี้เหลือเวลาแป๊บเดียวเองอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขายผมขาย unit ทันปะ เดี๋ยวผมขายตรงนี้ปุ๊บจ้าแล้วผมก็มาวางมาดาราต่อเออผมวางมาดาราต่อแล้วก็กด up รัวๆเอ้ย buff หมดแล้วโอเคกดต่อเลยเออกดต่อเลยมาดิมาดิครับพี่มาดิครับพี่เออมาไอสัตว์ต่อเนื่องดิเฮ้ย ใครจะชนะวะเนี่ยกูยังไม่รู้เลยตอนนี้ wave เจ็ดห้าแล้วฮะโอ้โหลงอย่างกับลงอินน้องๆใน YouTube ก็อาจจะดูคลิปนี้ยากนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้มุมกล้องผมมันไม่ได้ไปไหนนะฮะน้องๆก็ดูภาพรวมของเกมเป็นหลักนะฮะคือถ้าพูดง่ายๆคือถ้ากู buff หลุดอีกรอบนึงก็คือแพ้เลยนะฮะใช่แล้วนะครับผมผมต้องนั่งดู buff ผมตลอดเวลาเพราะว่า buff ผมเนี่ยมันคือลูกหลานสุดที่รักของผมนะฮะเอาละฮะเอาละฮะตอนนี้ผมว่าเกมใกล้จะถึงความจริงแล้วเย้ยมันจะแพ้แล้วอีกนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยผมว่าเชิงเราดีอยู่นะ เชิงเราดีอยู่เชิงเราดีอยู่ไอ้เย้ยเร็ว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  ผมผมต้องหาเวลาไปดูน้องเขาแล้วแบบผมรู้สึกว่าทรงน้องทีมนู้นไม่ดีแล้ว <laughs> ทรงเด็กทีมนู้นไม่ดีแล้วนะฮะแต่ทรงเรายังดีอยู่เว้ยเอ้ย มาดิโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าสัตว์อุ้ยเรื่องครึ่งหลอดไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย buff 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 สัตว์ buff กด buff ต่อไปดีทำไมล่ะครับเราถึงตัวไหนแล้วตัวนี้ ส่วนของเราฮะเอ่อไม่รู้ว่ามอนอยู่ในนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมว่าทรงเรายังดีว่ะแต่ผมว่าเขาแพ้แล้วล่ะฮะเฮ้ยมอนแม่งเข้ามาเอ้ยเฮ้ยเขาไม่ยื้อบ้านด้วยเฮ้ยเอาว่ะเด็กพวกนี้เด็กพวกนี้มันใช้ได้ว่ะเด็กพวกนี้มันมีการยื้อบ้านเกิดขึ้นว่ะเฮ้ยยังไงนะยังไงยังไงเฮ้ยเขาเขาน่าจะจบแล้วเฮ้ยยังไม่จบเอ้ยเข้าบ้านไปแล้ววู้ฮู้วู้เจ็ดสิบแปด wave ครับ ได้ rank แค่สิบสองเองนะฮะไม่ว่าจะเกมช้าเกมเร็วเนี่ยแม่งได้ rank เท่ากันเลยแม่งได้สิบสองไอ้ตัด โอ้โห ตึงๆไปสิครับเกมนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบคลิปนะครับแล้วก็น้องๆใน stream ด้วยนะครับที่วันนี้มาเล่นกันนะครับผมก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและถ้าอยากดู All Star Tower Defense อี พี เก่าๆนะครับหรือว่าคลิป Roblox คลิปเก่าๆก็ไปดูตรงท้ายคลิปได้เลยนะครับเรามี playlist แปะไว้อยู่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมมาดู stream ผมด้วยนะครับทุกวันนะครับสองทุ่มเป็นต้นไปก็เข้ามาดูกันได้นะครับแล้วก็สนุกสนุกหาอะไรเล่นๆอย่างนี้กันบ่อยๆอยู่นะฮะก็เข้ามาดูกันได้นะครับทุกอย่างอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมไว้เจอกัน